กราบสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมการส่งมอบรถใหม่นะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณบุญลือแสกระโทกกับครอบครัวนะครับกับรถ Toyota Revo Cab Priner สองพันสี่ Entry นะครับคันนี้ ราคากันเป็นเจ้าของครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับลูกค้ามาซื้อและรับรถในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับก็ มีความอบอุ่นนะฮะตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมตัวนะครับเพื่อแสดงความยินดีกับคุณลูกค้านะครับ ทีมงานเราฮะมาทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นช่างนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณพนักงานธุรการนะครับคุณลูกค้าสัมพันธ์นะครับแผนกทะเบียนประกันแผนกการเงินแผนกบัญชีแผนกที่ปรึกษาการขายนะครับแผนกอะไหล่ทุกท่านมาแสดงความยินดีแบบครบถ้วนครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากสำหรับคุณลูกค้านะครับ ซึ่งทางโตโยต้าสุรินทร์เราก็จะแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าทุกคนแบบนี้นะครับทุกคันเลยสำหรับลูกค้าที่ออกรถนะครับผม คันนี้เป็นรถที่สวยมีความโดดเด่นและสวยมากนะครับเป็นแคปโยกสูงเป็น สองจุดสี่ Entry เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่มีความสวยงามมากว่าใส่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ทีมงานทุกท่านก็แสดงความยินดีกับคุณลูกค้านะครับก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับมีความอบอุ่นนะฮะอบอวลไปด้วยความรักสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการถ่ายรูปนะครับกับครอบครัวของคุณลูกค้านะครับเป็นการเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ของคุณลูกค้าเองครับ สำหรับคุณบุญลือนะครับก็อยู่อำเภอปราสาทของเรานะครับก็มีลูกค้ามาสั่งรถไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับและได้ฤกษ์ในวันนี้นะครับสิบกุมภาพันธ์นะครับ ก็ออปชั่นจุใจของแถมจัดเต็มฮะที่ปรึกษาการขายจัดให้เต็มแน่ๆนะครับสำหรับผมเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะครับ ก็ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ลูกค้ามาทั้งหมดหกท่านนะครับก็จะเป็น คนในครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับเป็นคุณ พี่บุญลือคุณแฟนนะฮะพี่ภรรคุณคุณภรรยานะครับแล้วก็ลูกหลานนะครับ รวมถึงน้องสาวอีกท่านหนึ่งนะฮะแต่ว่าอยู่ในรถสีดำนะฮะคันนั้นซึ่งผมเป็นคนขายเหมือนกันนะครับเป็นแคป Z Edition เป็น สองจุดสี่ Entry นะครับ คันนั้นก็ให้ความประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนะครับ ก็วันนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณลูกค้ามากๆนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ค้ำขอให้คูณขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะมีภาพสุดประทับใจครับผมจะลงไว้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพแสดงความยินดีจากทางโตโยต้าสุรินทร์ของเรานะครับ สำหรับสำหรับแคป Toyota Revo Prerunner คันนี้เป็นรถที่สวยมากนะครับ มีความสะดวกสบายใช้งานง่าย มีความประหยัดน้ำมันนะครับ มีความทน แล้วก็เป็นรถที่สุดยอดรถยนต์จริงๆนะครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่ทางโตโยต้าสุรินทร์นะครับ มอบให้กับคุณลูกค้าเพื่อแสดงความขอบคุณนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณบุญลือแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับที่ให้โอกาสเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์ได้ดูแลนะครับ ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศลูกค้าเตรียมขึ้นรถนะครับกำลังจะขับรถออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งทุกครั้งผมจะรู้สึกยินดีกับคุณลูกค้ามากๆนะครับ มีความรู้สึกขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าได้โอกาสผมนะฮะในการดูแลรถครั้งนี้ก็ถือเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ แคปพรีเนอร์ยกสูงคันนี้มีความโดดเด่น มีความสง่า มีความหล่อในตัวนะครับ ก็เป็นแคปยกสูงนะครับ แล้วก็มาพร้อมล้ออลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นรถที่สวยมากนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของรถก็สามารถติดต่อเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์ได้เลยนะครับสำหรับทุกท่านที่อยากได้รถนะฮะติดต่อพูดคุยกับเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับคันใหม่คันนี้ขอให้พี่บุญลือและครอบครัวนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ แล้วก็ให้รถค้ำคูณค้ำคูณ สร้างเงินไหลมาเทมานะครับ เป็นรถขนเงินขนทองนะครับ ขอให้พี่บุญลือสุขภาพแข็งแรงนะครับ รวมทั้งครอบครัวสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้เสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์ขอบพระคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตการส่งมอบรถใหม่ และก็ผลิตภัณฑ์รถยนต์โตโยต้าเป็นระยะนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ